แห่ให้กำลังใจ ปันปันสุทัตตา โพสต์ชีวิตการเรียนป.โทที่หนักมาก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวของวงการบันเทิงไทยที่ทั้งสวยและเก่งเป็นอย่างมาก ปันปันสุทัตตา อุดมศิลป์ ที่เคยได้ฝากผลงานการแสดงเอาไว้ให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอย่างมากมายมาแล้ว และช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นสาวปันปันในงานแสดงหรืออีเวนต์ต่างๆสักเท่าไหร่ เนื่องจากเธอกำลังใช้ชีวิตในการศึกษาต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศ ตามคำขอของคุณพ่อนั่นเอง แต่ถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงของเธอมากนัก แฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิงก็ยังสามารถจะติดตามความเป็นไปของเธอได้ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้สาวปันปันก็มีผู้ที่ติดตามเป็นจำนวนมากกว่า 8 ล้าน follower แล้ว โดยเธอมักจะมีการโพสต์ภาพและอัปเดตชีวิตในการศึกษาต่อปริญญาโทอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดสาวปันปันก็มีการโพสต์ภาพเอกสารที่ใช้ในการเรียนกองใหญ่ ที่เธอจะต้องใช้อ่านในช่วงการสอบปลายภาคครั้งนี้ และมีการระบุแคปชั่นสั้นๆว่า ชีวิตของนักเรียนปริญญาโทในช่วงการสอบ final อย่าถามครับ ไม่มีอะไรเข้าหัว งานนี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต้องรีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมาก บ้างก็ให้กำลังใจสาวปันปันให้สู้และสอบผ่านไปได้ และก็มีอีกหลายความคิดเห็นที่ชื่นชมเธอว่าเครียดยังไงให้สวยขนาดนี้ ติวยังไงให้สวยอยู่ ชอบปันปันเรียนหนังสือ และผ่านฉลุยแน่นอน เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่แปลกใจเลยที่มีจำนวนคนที่รักและชื่นชมเธอมากกว่า 8 ล้าน follower แล้วนั่นเอง